ใครที่เห็นหญ้าชนิดนี้อย่าถอนทิ้งนะครับ ช่วยบำรุงปอด แก้หอบหืดบำรุงไต ใครที่มีปัญหาเรื่องการสูบแล้วไอเรื้อรังนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เลยครับ แถมยังช่วยลดอาการอยากสูบ ด้วยนะฮะเชื่อไหมว่าตัวนี้คนเป็นเบาหวานกินแล้วดีมาก สามารถใช้ล้างแผลเบาหวานได้ด้วยฮะ ทุกคนต้องแยกให้ออกนะหญ้าดอกขาวหรือหญ้าหมอน้อยนะครับเขาจะมีดอกขนาดเล็กเนี่ยซูมมาใกล้ๆเห็นไหมฮะ บางคนจะไปสับสนกับหญ้าตัวนี้ เห็นปะเก็บนะครับ เราเก็บทั้งต้นและรากไปเลยนะฮะ นี่เขาไม่ใช่แค่หญ้าหรือวัชพืชที่ขึ้นเกะกะอยู่ตามบ้านเรานะครับเขาจัดเป็นวัชพืชชั้นดีครับ ที่มีไว้เนี่ยเหมือนมีหมอข้างกาย จึงมีชื่อเรียกว่าหญ้าหมอน้อยนั่นเองครับ มีชื่อเรียกอื่นๆ อย่างเช่นหญ้าก้านธูปครับหญ้าเสือสามขาหญ้า3วันหญ้าผำ3วัน ที่บ้านพี่ๆเรียกอะไรกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย เขามีสรรพคุณบำรุงปอดครับบำรุงหลอดลมครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบสูบเนี่ยหญ้าดอกขาวเนี่ยช่วยลดอาการอยากสูบได้ด้วยนะครับ ส่วนสาวๆที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างนะครับหญ้าดอกขาวก็ช่วยได้นะครับเอามาชงเป็นชาดื่มครับเขาช่วยลดอาการอยากอาหารได้ดีมาก นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องเบาหวานความดันด้วยครับ และสามารถรักษาแผลเรื้อรังหรือแผลที่เกิดจากเบาหวานได้ด้วยครับ ช่วยขับปัสสาวะครับ ป้องกันไม่ให้ไตถูกทำลาย ต้านแบคทีเรีย ต้านไข้ แก้ปวด แก้อักเสบ คลายกล้ามเนื้อ ต้านเบาหวาน ต้านมะเร็ง แก้ปวดข้อ แก้ปวดเข่า แก้ปวดหลัง และณปัจจุบันนะครับ ยาดอกขาวหรือยาหมอน้อยเนี่ยถูกบรรจุให้เป็นบัญชียาหลักแห่งชาติด้วยครับส่วนวิธีการนำมาใช้งานก็ง่ายมากๆครับ สามารถเก็บต้นสดนะครับ เราจะใช้ทุกส่วนของลำต้นเลยนะครับ ตั้งแต่รากลำต้นใบดอกผล เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ใช้ประมาณ 1-2 กำมือ ต้มกับน้ำประมาณ 6-8 แก้วครับ ประมาณ 5-10 นาที ให้น้ำชาของเรามีสีออกเหลืองๆแบบชาแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ หรือใครจะเก็บมาตากแห้งไว้ต้มดื่มก็ได้นะฮะ ดื่มได้ทุกวันเลยครับ วันละ 3-4 ครั้งหลังอาหารนะครับ แต่เขาจะทำให้มีอาการปากแห้งคอแห้งนะครับ ข้อควรระวังก็ผู้ป่วยโรคหัวใจกับผู้ป่วยโรคไตเนี่ยไม่ควรทานนะครับ เนื่องจากเขามีโพแทสเซียมสูงครับ ระหว่างรอให้ชาเย็นนะครับหันไปเห็นหน้าแม่เนี่ยที่ไหม้คล้ำจากแสงแดด ก็ใช้ไพรไทยผงสมุนไพรออร์แกนิกเพียงเล็กน้อยผสมกับน้ำเปล่าครับ1กระปุกเนี่ยใช้ได้เป็นเดือนเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะทุกคน เพียงผสมน้ำเล็กน้อยแล้วทาให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้ให้แห้งครับไพรไทยผงสมุนไพรของแม็กมีสมุนไพรออร์แกนิกถึง 11 ตัวครับ ช่วยดีท็อกผิวสิวติดสารหน้าเป็นฝ้ากระผดผื่นคันลมพิษตัวนี้บอกเลยครับ คืนเดียวเห็นผล ใครที่ออกแดดหรือเจอความร้อนเยอะๆทำแบบแม่แม็กได้เลยนะครับพอกทิ้งไว้จนแห้งครับ หลังจากนั้นเนี่ยปัดออกให้เหมือนกับเราทาแป้งนั่นแหละครับผงสมุนไพรของเราก็จะเกาะอยู่บนใบหน้าครับช่วยป้องกันฝุ่นควันมลภาวะ หรือแสงแดด ที่เป็นสาเหตุหลักของการทำให้หน้าหมองคล้ำเหี่ยวย่นง่ายครับแค่นี้ทุกคนเห็นไหมฮะหน้าแม่ขาวขึ้นมาทันทีเลยครับแถมนุ่มชุ่มชื้นด้วย ชาจากหญ้าหมอน้อยของเราน่าจะเย็นได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวมาชวนแม่ไปลองชิมพร้อมๆกันเลยครับ เอาให้แม่ชิมกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจไปทำอะไรมาเนี่ย
ตกใจทั้งคู่แล้วนึกว่าอะไร
เรามาลองชิมกันดีกว่าครับ ชานะฮะที่มีสรรพคุณเยอะมากๆ
หอม เหมือนน้ำต้มผักแต่มันหอมกว่า
หูหอม จืดๆ ไม่มีขมเลยครับกินง่ายอร่อยด้วย
มันไม่มีขม
ใครที่เป็นแผลเบาหวานนะเนี่ย ใช้น้ำเนี่ยนะฮะล้างแผลได้นะครับ
อ๋อจุ่มกับสำลีหรือทิชชู่ได้เลย
ได้เลยเนี่ยนะฮะล้างแผลเบาหวานแผลอะไรได้หมดเลยครับ มันจะทำให้แห้งเร็วด้วย ดอกหญ้าขาวครับสรรพคุณเยอะมาก เอาไปลองเก็บมาใช้มาลองต้มมาลองกินกันดูนะครับ ใครที่ชอบคลิปของแม็กกับแม่นะครับ จะพาไปเรียนรู้พืชผักสมุนไพรอะไรอีกอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ให้เราสองคนแม่ลูกตัวหนาเจ้า